ครับวันนี้ผมก็มาแนะนำวิธีการดูเหรียญหลวงพ่อหอมวัดชากหมากนะครับ เป็นเหรียญรุ่น3นะครับบล็อกนิยมนะครับยันกลับนะ ปี08นะครับ อันดับแรกนะครับหยิบเหรียญขึ้นมานะ จำใบหน้าหลวงปู่ให้แม่นๆนะครับจมูกจะไม่ค่อยโด่งนะครับนี่ จมูกจะประมาณนี้นะ พลิกดูด้านหน้าครับดูกระแสดูเบสิกนะ เหรียญต้องเรียบตึงนะครับ แล้วก็พลิกดูด้านหลังนะครับนี่ ดูเจาะจะใหญ่ๆหน่อยนะครับนี่ มีคลิปปิ้นนะครับแล้วก็ด้านหลังจะนี่ ด้านล่างจะเป็นแบบนี้นะครับมีเป็นนูนๆขึ้นมาอย่างนี้ครับทุกเหรียญนะ เป็นคลื่นๆนูนๆขึ้นมาทุกเหรียญนะ ดูเจาะครับนี่เป็นปิ้นนะ นี่ครับ ด้านล่างครับเป็นแบบนี้นะครับบล็อกนิยมดูยังไงครับบล็อกนิยมยันกลับนะครับยันจะหันไปทางด้านซ้ายนะครับ อันนี้เป็นบล็อกนิยมครับยันกลับนะ รุ่นนี้มีด้วยกันอยู่ประมาณ 2-3 บล็อกนะครับรุ่นนี้อันนี้เป็นบล็อกนิยมยันกลับนะครับนี่ หยิบเหรียญขึ้นมาครับ หยิบเหรียญขึ้นมาแล้วจุดจ่ายตังของผมนะหยิบเหรียญขึ้นมานะครับพลิกด้านซ้ายมาครับตรงคำว่าหอมนะครับตรงคำว่าหอมจะมีร่องหนึ่งร่องอยู่นะครับนี่ ครับนี่ มีร่องหนึ่งร่องนะครับ เหรียญครับมี เหรียญก็เหมือนกันครับนี่ตรงคำว่าหอมนะครับตรงคำว่าหอมนะ ตรงคำว่าหอมนะครับนี่พลิกขึ้นมาครับนี่มีร่องหนึ่งร่องครับนี่ ถ้าเจอแบบนี้จ่ายตังค์ได้เลยครับ มาดูเสียเอา สองเหรียญประกบกันนะเดี๋ยวสองเหรียญประกบกัน นี่ครับ นี่ครับร่องแบบนี้นะครับแบบนี้จ่ายตังค์ได้เลยครับผม นี่แบบนี้จ่ายตังค์ได้เลยครับนี่ต้องมีทุกเหรียญครับนี่ตรงคำว่าหอมนะครับ ตรงใต้หอหีบนะครับตรงใต้หอหีบนะใต้คำว่าหอมนะครับ มีร่องหนึ่งร่องครับแบบนี้จ่ายตังค์ได้เลยครับ พลิกด้านซ้ายเหรียญมานะครับตรงคำว่าหอมนะ ส่องให้มีร่องนี้ครับ ตัวตัดแบบนี้จ่ายตังค์ได้เลยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ง่ายๆครับ ถ้าใครจะซื้อ หรือว่าจะขาย ส่งรูปทาง LINE ID ได้เลยนะครับ LEK116688 นะครับ ฝากกดไลค์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆด้วยนะครับขอบคุณครับ